สวัสดีครับผมกรมงคลสำลิดผลโชคนะครับวันนี้เราก็ยังอยู่ที่โรงเรียนบางกอกแอดเวนซ์ต่อนะครับได้มาพูดคุยกับเด็กนักเรียนอีกหลายๆท่านนะครับ อาจารย์ วิจิตรดีดาษนะครับก็ยังนั่งอยู่กับเรานะครับต่อไปสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับ
นะครับ วันนี้ก็ได้คุยกับน้องอีกท่านหนึ่งก็คือน้องแบงค์นะครับน้องแบงค์ก็คือพงษ์พิพัฒน์กาญจนวิทย์นะครับสวัสดีครับน้องแบงค์ครับ โอ้น้องแบงค์นี่ เป็นนักเรียนชั้นม.3 นะครับตัวใหญ่ทีเดียวนะครับ น้องแบงค์ครับ ก่อนหน้าที่จะมาทานดีเบรม เป็นยังไงบ้างครับน้องแบงค์เล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมครับ
อาการอย่างแรกผมนะครับคือผมจะเป็นคนที่ติดอ่างมากแล้วอย่างที่สองคือผมจะเป็นคนที่จะอยู่ไม่นิ่งจะชอบทำนู่นทำนี่ไปเรื่อยเปื่อย
ครับ
แล้วพอหลังได้กินดีเบมแล้วผมรู้สึกเหมือนว่าการพูดติดอ่างของผมนั้นหายลงไปเยอะแล้วก็การอยู่ไม่นิ่งของผมได้หายไปฮะ
คือ
ติดอ่างเลยครับ
ติดอ่างครับติดอ่างคือ
นี่พูดเป็นปกติเลยนะ
ที่แต่ก่อนติดอ่างเหมือนว่า
ครับ
เพื่อนไปไหนแล้วตัวเองยังงึ้งอยู่เลยครับยัง
โอ้โห
นึกเหมือนนึกแต่พูดไม่ออก
ครับ ครับ
แล้วก็อารมณ์ที่จุกจิกจุกจิกยุกยิกเวลาเรียนนะครับเลยหายไป
ครับ
หายไปหายไป
อ๋อ ครับ โอ้ น้องแบงค์แล้วหลังจากที่ทานดีเบรมไปเนี่ยทานไประยะแค่ไหนที่น้องแบงค์ทาน
ก็คงตั้งแต่ตอนที่ได้ ก็แต่ก็ก่อนเปิดเทอมอะครับประมาณก่อนเปิดเทอม1 สัปดาห์ครับ
ก่อนเปิดเทอมนี่ก็เท่ากับกี่เดือนนะฮะ
ประมาณ 2 เดือน 3
ได้ 2 เดือนกว่าๆ3 เดือน3 เดือนแล้ววิธีการทานของน้องแบงค์นี่ทานวันละกี่เวลา
ผมทาน2 เวลาแต่ว่า1 เวลาผมทานครั้งละ2 เม็ดครับ
โอเคเลยเพราะว่าร่างเขาใหญ่น้ำหนักเยอะนะครับถูกต้องเลยครับทาน2
น้ำหนักเยอะน้ำหนักเยอะ น้ำหนักเยอะ
เม็ดนะครับ ระยะเวลาที่เห็นผลชัดๆเลยก็คือ1 สัปดาห์เป็นต้นไปหรือว่า1 เดือนที่อาการติดอ่างค่อยๆหายไป
ก็1 เดือนครับผม
1 เดือนนะ
ครับ
อ๋อ โอ้โห
เริ่มพูด
ครับ
ปกติขึ้น จากที่แต่ก่อนนี่คืออย่างที่บอก ไปแล้วเพื่อนไปแล้ว แล้วก็ช้าคือ
แล้วผลการเรียนเป็นยังไงบ้างของน้องแบงค์
ตอนก่อนนะครับผมได้เกรด1นะตอนนี้ผมเสมอว่าตัวเองจะเรียนเข้าใจขึ้นทำข้อสอบได้ง่ายขึ้นครับผม แล้วถ้าผมเดาๆก็คงได้เกรด3อะครับ
โอ้โหเยี่ยมจริงๆเลย
พอประมาณได้ครึ่งเทอมตอนนี้ครึ่งเทอมเพราะเราแค่สอบ
ครับ ครับ
midterm อยู่แต่ยังเกรดยังไม่ออกแค่ดูผลกันคะแนน
ครับ
ที่เขาดีขึ้น
ครับ
และสอนอะไรง่ายขึ้นเขาจำง่ายขึ้นมีความรู้สึกแบบนั้น
ครับ น้องแบงค์มีความรู้สึกภูมิใจไหมครับที่ได้ ความจำได้การพูดอะไรที่ไม่ติดอ่างปกติอะไรเงี้ยมีความรู้สึกภาคภูมิใจไหมว่าชีวิตเราดีขึ้นนะอะไร
ครับผมคือแบบคือสมัยก่อนผมเป็นคนที่แบบเบื่อชีวิตตัวเองมากที่แบบผมพูดติดอ่างแล้วแบบแล้วเพื่อนไปไหนตอนไหนผมยังอยู่ที่เดิมอยู่ฮะแล้วตอนนี้รู้สึกแบบมีความภูมิใจว่าผมพูดตามเพื่อนทันแล้วแล้วทำอะไรเหมือนเพื่อนแล้วฮะ
ครับ ครับ ครับนี่แหละครับผลิตภัณฑ์ดีเบรมของเรานะครับแม้กระทั่งเด็กนะครับที่มีปัญหาเรื่องการพูดนะครับติดอ่างก็คือการพูดเนี่ยก็คือการสั่งจากสมองนะครับ
ใช่
ครับเมื่อสมองสั่งช้าการพูดก็เคยพูดช้าลิ้นแข็งไปพอเราทานผลิตภัณฑ์ดีเบรมไปสักระยะหนึ่งนะครับ ก็การพัฒนาของเซลล์ต่างๆของความจำความสมองก็ดีขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างของน้องแบงค์นะครับ น้องแบงค์ครับวันนี้พี่ก็ต้องขอขอบคุณน้องแบงค์มากๆเลยนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้ให้กับหลายๆท่านที่ได้ชมนะครับได้ฟังดูนะครับเพราะเป็นเคสตัวอย่างด้วยนะครับก็ขอบคุณมากนะครับน้องแบงค์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ดีเบรมที่จะมอบให้กับน้องแบงค์ด้วยนะครับครับดีเบรมของเรานะครับเอา นะครับอันนี้นะครับมอบให้กับน้องแบงค์เลยนะครับ1กล่องนะครับครับผมครับ